สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นใหม่ของผมครับ เจ้า Simplex Plus นะครับ โดยวันนี้มี Smooth ไม้กันสั่นนะครับ Smooth 4นะครับ เป็นตัวที่ช่วยเสริมสำหรับการถ่ายภาพให้นิ่งขึ้นนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ผมเพิ่งได้รับวันนี้นะครับ จะมาแกะกล่องดูกันว่า ข้างในนี้จะมีอะไรบ้าง อยากให้เพื่อนๆได้เห็นไปพร้อมๆกับผมเลย อันนี้เพิ่งจะแกะกระดาษออกยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยภายนอกนะครับ ก็จะมีบอกเรื่องของ ออปชั่นต่างๆของเครื่องนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับ มี wireless นะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ น้ำหนักประมาณ 1.3 กิโลกรัมนะครับ แต่ก็ถือว่ากล่องก็ทำได้ดีนะครับ กล่องก็ทำได้ดีสวยงามครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างปึ๊บแกะกล่องนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับรอชมกันปั๊บเปิดกล่องแล้วครับ มีหมวก1ใบนะครับ ที่เห็นตอนนี้นะครับ หมวก1ใบนะครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ เป็นคู่มือนะครับ คู่มือครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของอันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแบตเตอรี่ อันนี้ที่รัดแขนนะครับ อันนี้ที่รัดแขนนะครับ สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบบ USB นะครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จ อันนี้จะเป็นถ้าน่าจะเป็นแจ็คหูฟังครับสำหรับต่อแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นแจ็คหูฟังขนาดใหญ่ตัวใหญ่ที่ใช้กันน่าจะเป็นเหมือนกับของกาเลตนะครับ แจ็คหูฟังตัวใหญ่นี้น่าเป็นเหมือนกาเลต 400i แล้วก็พวกของ ค่ายกาเลตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ล็อกขาจานนะล็อกหัวจานนะครับ ก็จะมีหัวชาร์จมาให้ นะครับ อันนี้มาดูกัน ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มีเจ้าตัวเครื่องนะครับ เจ้าตัวเครื่อง มี ที่ล็อกสาย แกะไงวะ โอเค แกะแบบนี้ นะครับ ที่ล็อกสาย มีตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักก็ ไม่มากนะครับ น้ำหนักก็ไม่มาก โอเค มีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ มีใบ เหมือน คู่มือการ ใช้งาน เบื้องต้น ว่า วิธีการอุดอะไรสักอย่าง นะครับ อันนี้มาแกะกล่องชั้นในนะครับชั้นนอกมี อันนี้จะเป็นขา จับจานนะครับ ขาจับจาน เป็นแบบสไลด์ล็อกนะครับ เปิดปิด และกล่องชั้นในครับ จะมี ขาจับหูจานนะครับ ขาจับหูจาน ไว้ใส่กับตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมีจาน นะครับ หมดแล้ว ก็จะมีหูจานครับ จานนี้จะมี นี่ครับตัวจาน นะครับ ตัวจานแล้วก็จะมีถาดรองจานมาให้ด้วย มาพร้อมเลยนะครับ จากที่จับนะครับ ก็วัสดุโดยรวมก็ ถือว่าทำได้ดี พอสมควรนะครับทำได้ดี ในราคา 10,000 บาท ตัวจานก็จะมีชื่อของค่ายนะครับ Nokta Makro นะครับ ขาจานก็จะมี เทปพันนะครับ ลอก ติดได้ นะครับ จานก็ไม่หนักมากครับ ไม่หนักมาก คราวนี้เรามาลองประกอบนะครับ เจ้าตัว ขาจานนะครับ อันนี้เป็นแบบ ล็อกสไลด์นะครับ ดึง ถือว่าแน่นอยู่ ล็อกสไลด์ แน่นอยู่ครับ โอเค คราวนี้เรามาดูเรื่องคู่มือกันก่อนที่จะประกอบนะครับ ก็จะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คร่าวๆให้ดูว่า เจ้าเครื่องและก็สัญลักษณ์และปุ่มต่างๆทำงานยังไงบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ผมก็เพิ่งจับ เดี๋ยวยังไงไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่า ใช้ได้ครับในราคา 10,000 บาท นะครับ คู่มือก็จะมีวิธีการประกอบเบื้องต้นให้เรามา เดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ ให้เรา ได้ดูไปคร่าวๆตอนประกอบนะครับ คราวนี้เรามาประกอบกัน รู้สึกใบ รับประกันก็มีนะครับ แต่ว่าจะเป็น กระดาษ แล้วก็ตัว serial number ของเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ serial เครื่อง ที่ใบนี้นะครับ ใบรับประกัน โอเค ไม่รอช้า นะครับ เราจะมาลองทดสอบประกอบเครื่องกัน อันดับแรกผมก็ ไม่ดูคู่มือแล้วกันนะครับ เพราะปกติก็ประกอบ เครื่องหลายๆเครื่องมาแล้ว ก็น่าจะไม่ต่างกันมาก อันนี้จะมี ขาจับหูจานนะครับ จะมียางโอลิงนะครับ ยางโอลิง2อันนะครับ ก็มีจาน น่าจะ ทางไหนเนาะทางนี้นะครับ ใส่ยางหูจานครับเข้าไป ครับ โอเค ถือว่าแน่นอยู่นะครับ ยางทำมาค่อนข้างจะฝืดๆเนืดๆได้ครับ ปรับได้ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกของขาจาน คือถ้าเกิดเราหมุนฝั่งนี้ มันจะดันมาข้างล่างนะครับ ดันมาข้างล่างอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เป็นแบบตัวขาพับ สไลด์ขึ้นได้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะทำยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง นะครับ อ๋ออันนี้เป็นแบบเสียบนะครับไม่ได้ไขน็อตอะไรนะครับ น่าจะแบบเสียบเข้าได้เลยครับเปิดล็อกนะครับ ตัวนี้มีราง สำรองไม่แน่ใจว่าอาจจะมี ครับ โอเคก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วอันนี้ต่อหูฟังแต่อันนี้เราไม่สนใจ เรายังไม่ได้ใช้หูฟัง ถอดออกก่อน แล้วชาร์จแบตเตอรี่ น่าจะชาร์จ แบตเตอรี่ชาร์จรูเดียวกับหูฟังครับ แบตเตอรี่ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จรูเดียวกับหูฟังนะครับ โดยมีเต้าเสียบมาให้แล้วก็ สายชาร์จมาให้ โอเค สายชาร์จนี่ก็น่าจะกินกระแสประมาณ2แอมป์ครับ5 โวลต์2แอมป์นะครับน่าจะใกล้เคียงกับที่ชาร์จมือถือปกติของเรา ช่างมันปล่อยมันไปก่อน ตัว arm ครับ ตัว arm ล็อกแขน <coughs> มีเหมือนหลายๆรุ่น ก็เท่าที่สัมผัสมา จะมี เกือบทุกรุ่นนะครับ มีบางรุ่นที่ไม่มีแถมมาให้นะครับ ที่เท่าที่ผมเคยใช้มานะครับ ลักษณะก็คงไม่ต่างกัน เสียบเข้า ตัว body ก็นะครับ ก็รู้สึกยืดได้หดได้นะ แข็งอยู่ เอาได้อยู่ แต่ก็รู้สึกนะครับ ว่ามันจะ โยนิดนึง จากที่เขย่านะครับ จะโยนิดนึง เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นพลาสติก มันเลยทำให้มัน แต่เวลาแกว่ง แนวขวางจะไม่โยนะครับ นอกจากว่าเวลาเรา แกว่งมันจะรู้สึก งอๆนะครับ ด้วยอาจจะเป็นพลาสติก นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีโอ้หลุดเลย มีบอกนะครับ ไม่แน่ใจว่าอะไร 1 2 3 4 5 6 น่าจะเป็นความยาวนะครับ สมมุติถ้าดำน้ำจะอยู่แค่นี้ มาศอกหนึ่ง ถ้าดำน้ำจะอยู่แค่นี้ ก็ถือว่า ได้ครับได้ครับ ถ้าดำน้ำอยู่อย่างนี้นะครับ ยางก็ กระชับครับ ยางก็ค่อนข้างกระชับแน่นครับ ยางกระชับแน่นมืออยู่ โอเค คราวนี้เรามาเปิดเครื่องกัน คราวนี้มันอยู่ในบ้านไม่รู้ว่าจะกวนเหมือนเครื่องอื่นหรือเปล่า เพราะอย่างของผมที่ใช้มาก็ ทุกเครื่อง ถ้าเปิดในบ้าน ก็จะมีสัญญาณรบกวนนะครับ คราวนี้เรามาเปิดเครื่องกัน นะครับ กดปุ่มนี้ โอ้ ปุ่มค่อนข้าง จะหนืดนิดนึง เปิดยังวะ อ๋อ เปิดแล้วครับ ขึ้นมา Simplex Plus นะครับ นะครับ อันนี้เทสจากนาฬิกาก่อนนะครับ ผมไม่เห็นจอนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ จากที่สังเกตเมื่อกี้ เหมือนถ้าเกิดเราไม่เจอวัตถุไม่เจออะไรนะครับ จะไม่มีไฟติดหน้าจอนะครับ จะไม่มีไฟติดหน้าจอสังเกตนะครับ สมมุติ ไฟถึงจะติด นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ จะมีอยู่ โหมด All Metal นะครับ All Metal คือค้นหาทุกอย่าง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น park ทุ่งนา แล้วก็ beach คือค้นหาทะเล ค้นหาทุ่งนา แล้วก็ ค้นหาสถานที่สาธารณะนะครับ รูปภาพผมไม่ได้อ่านคู่มือ เพิ่งเปิดแกะกล่อง แต่ว่าคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะคล้ายๆกัน ครับ ก็จะมีโหมดย่อย ต่างๆ เดี๋ยวเรื่องโหมดย่อยเดี๋ยวเรามาเจาะกันอีกทีนึง แต่ รีวิวให้ดูตอนนี้ว่ามัน โอเคไหมสำหรับงบ ที่เราเสียไป 10,000 จาก การสัมผัสครั้งแรกนะครับ ผมคิดว่า จากน้ำหนัก โอเคครับสำหรับ 10,000 พกไปไหนค่อนข้างจะ น่าจะง่ายครับ สำหรับการไป ท่องเที่ยว การไปเดินเครื่องที่ต่างๆ โดยที่ เราอยากจะ สะดวกสบายในการเก็บ ผมดูแล้วน่าจะเก็บ โดยส่วนตัวผมขึ้นเครื่องบ่อย นะครับ ผมว่าตัวนี้ น่าจะโอเคครับ น่าจะใส่กระเป๋าเดินทางได้พอดี นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไปเทสหน้างานจะเป็นยังไง อันนี้ขอจบรีวิวแกะกล่องสำหรับเจ้า Simplex Plus ตัวนี้เพียงเท่านี้ ยังไงมีคลิปหน้า เรามารอดูกันว่าผมจะมีเครื่องไหนมาเล่นใหม่ๆอีก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆ ติดตามกัน รอดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้จะทำได้ดีแค่ไหน แล้วยังไงไปชมกันครับ